ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครบรอบ สามสิบสี่ ปี เหตุการณ์สะเทือนขวัญน่าสลดใจที่ไม่ต่างอะไรกับนรกบนดิน เมื่อผู้คนกว่า หนึ่งร้อย ชีวิต ถูกย่างงอสดทั้งเป็น ด้วยไฟโลกันที่สูงกว่าตึกสามชั้น ในคลิปนี้ The Special One จะขอหยิบยกเรื่องราวสุดสยอง ซึ่งถือเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ในกรุงเทพอีกเหตุการณ์หนึ่ง มาเล่าให้ฟังกันครับ เหตุย่างสดครั้งนี้เกิดขึ้นในคืนวันจันทร์ที่แสนสงบสุขบนถนนเพชรบุรีตัดใหม่ เวลาประมาณสี่ทุ่ม ด้วยความที่เป็นคืนวันจันทร์ รถบนถนนก็จะเยอะเป็นพิเศษ เพราะเป็นช่วงที่หลายคนเพิ่งเลิกงานแล้ว ตรงดิ่งกลับบ้าน ถ้าเป็นคนในพื้นที่กรุงเทพจะรู้กันดีอยู่แล้วว่า ถนนเพชรบุรีตัดใหม่ เป็นเส้นที่การจราจรคับคั่ง รถติดนานมาก ในขณะที่ทุกคนกำลังดำเนินชีวิตไปตามปกติ เวลาสามทุ่มห้าสิบนาที มีรถบรรทุกแก๊สคันหนึ่ง ฝ่าสัญญาณไฟเหลือง พุ่งตรงมาจากทางด่วนเพชรบุรีตัดใหม่ ด้วยความเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด หักเลี้ยวเข้าแยกมักกะสัน ซึ่งเป็นทางสามแพร่ง ลักษณะของถนนที่เกิดเหตุคือ เป็นทางเส้นตรง มีทางด่วนที่รถบรรทุกคันนั้น พุ่งลงมาตัดกลาง เป็นทางสามแพร่ง ซึ่งมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุสูงมาก ด้วยความเร็วและน้ำหนักตัวรถ ทำให้รถบรรทุกคันนั้น ชนปะทะเข้ากับตัวอาคารหอพักหญิง ที่อยู่ติดกับถนน เสียหลักพลิกคว่ำ บ้างว่า ในตอนนั้นมีรถสามล้อตุ๊กๆขับปาดหน้า ทำให้คนขับรถบรรทุกต้องหักเลี้ยวกระทันหัน แต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือ ถังบรรจุแก๊สปิโตรเลียมสองถัง รวม สี่หมื่น ลิตร ที่ถูกเสียดสีกับพื้นถนน มีแก๊สรั่วซึมออกมา เมื่อแก๊สปิโตรเลียมเจอเข้ากับประกายไฟจากเครื่องยนต์ของรถที่จอดติดอยู่บนท้องถนน จึงเกิดเป็นกองเพลิงลุกท่วมเกินควบคุม แผ่ขยายไปอย่างรวดเร็ว เวลาประมาณสี่ทุ่ม เพียงไม่กี่นาที หลังจากเกิดเหตุ บริเวณถนนเพชรบุรีตัดใหม่ และบ้านเรือนข้างเคียง กลับกลายเป็นทะเลเพลิงในพริบตา ผู้ที่พบเห็นเหตุการณ์ในวันนั้นเล่าว่า เหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมาก หลังจากได้ยินเสียงรถบรรทุกพลิกคว่ำ ก็มีเสียงระเบิดตามมา ตามด้วยเสียงกรีดร้อง เขาเห็นฝูงชนกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่าง แต่ไม่รู้ว่าคืออะไร ทีแรกคิดว่ามีคนยกพวกตีกันปาระเบิด เพราะบริเวณนี้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นบ่อยครั้ง ยังไม่ทันได้ตัดสินใจอะไร จู่ๆเปลวไฟก็ลุกท่วมทั้งคันรถ รอบบริเวณเต็มไปด้วยกองไฟสูงกว่าสะพานลอย ลุกลามอย่างรวดเร็ว ผู้คนมากมายส่งเสียงกรีดร้อง ร่างกายเปลือยเปล่า ผิวหนังชั้นนอกถูกเผาไหม้จนเห็นกระดูก สภาพเละเทะ ดูไม่ออกว่าเป็นเพศไหน บ้างก็ถูกไฟคลอกตายคารถ เวลาประมาณสี่ทุ่มของคืนวันถัดมา กินเวลาไปกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังเพลิงนรกสงบลง มีรายงานผู้เสียชีวิตกว่า เก้าสิบ ราย บาดเจ็บ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ราย เหยื่อจากโศกนาฏกรรมครั้งนี้หลายราย ไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้เหมือนเดิม พวกเขาต้องสูญเสียคนที่รัก สภาพจิตใจย่ำแย่ บ้างพิการ และมีรอยแผลเป็นติดตัวไปจนตาย รถยนต์กว่า หกสิบสี่ คัน ตึกแถว และบ้านเรือนในชุมชนแออัด ถูกเผาเป็นตอตะโก รวม หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หลัง ผู้อยู่อาศัยหลายคนตัดสินใจย้ายออก จนบริเวณนั้นแทบจะกลายเป็นที่รกร้าง หลังจากสืบสวน ทางตำรวจพบว่านายสุทันฝักแคเล็ก คนขับรถบรรทุก ได้เสียชีวิตไปแล้ว ภายในกระเพาะของเขา มีสุราและสารเสพติดอยู่ ส่วนรถบรรทุกคันดังกล่าวเป็นรถบรรทุกผิดกฎหมายไม่ผ่านมาตรฐาน เริ่มจาก หนึ่ง ตัวถังบรรจุแก๊สทั้งสองถัง เป็นถังบรรจุแก๊สสำหรับตั้งบนพื้นดิน ไม่ใช่ถังบรรจุแก๊สสำหรับติดตั้งบนรถบรรทุก จึงไม่สามารถทนต่อแรงเสียดสีระหว่างขนส่งได้ สอง ท่อต่อวาล์วแก๊ส ไร้คุณภาพ ไม่มีระบบ safety เป็นสาเหตุที่ทำให้แก๊สรั่วไหล สาม ถังแก๊สไม่มีข้อต่อยึดติดกับตัวรถบรรทุก และสายรัดถังแก๊สเป็นเพียงเหล็กบางๆสามเส้น ไม่ได้มาตรฐาน ซึ่งผู้ที่ต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้คือ เจ้าของรถบรรทุก อย่างบริษัทอุตสาหกรรมแก๊สสยาม นายวรวิทย์วีระบวรพงศ์ ตอนแรกเขาให้การปฏิเสธว่ารถบรรทุกคันนี้ไม่ใช่ของบริษัทเขา เพราะขายให้คนอื่นไปแล้ว แต่เมื่อตำรวจได้สอบปากคำพนักงานในบริษัทเพิ่มเติม จึงทราบว่าแท้จริงแล้ว รถบรรทุกยังเป็นของบริษัทอุตสาหกรรมแก๊สสยาม ศาลพิพากษาให้นายวรวิทย์จำคุกสองปี โดยรอลงอาญาไว้ก่อน และปรับ สองหมื่น บาท เนื่องด้วย หลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้น นายวรวิทย์ได้จ่ายเงินเยียวยาผู้เสียหายไปแล้วกว่า สองร้อย ล้านบาท จากที่เล่ามาทุกคนคงเข้าใจกันแล้วว่า เรื่องราวทั้งหมดน่าสยดสยองขนาดไหน ทีนี้เราจะมาพูดถึงหนทางในการเอาตัวรอดเมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้กันนะครับ อย่างแรกเลย ถ้ารู้ว่าเป็นเหตุแก๊สระเบิด แก๊สรั่ว ห้ามสตาร์ทรถเด็ดขาด รีบออกมาเลย ไม่ต้องห่วงทรัพย์สินอะไรทั้งนั้น คุณอาจจะไม่เชื่อ แต่การสตาร์ทรถนี่แหละ เป็นสาเหตุหลักอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้ไฟลุกลามใหญ่โตได้ในเหตุการณ์นั้น เนื่องจากแก๊สปิโตรเลียมที่รั่วไหลออกมา จะเข้าไปแทนที่ออกซิเจน ทำให้เครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติด รถดับ เมื่อพยายามทำการสตาร์ทก็จะเกิดประกายไฟจากเครื่องยนต์ ส่งผลให้รถถูกไฟคลอกทั้งคัน ซึ่งก็เข้าใจได้ว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น การตัดสินใจสตาร์ทรถยนต์เป็นเรื่องสุดวิสัยจริงๆ ฉะนั้นเรามาพูดถึงวิธีเอาตัวรอดข้อต่อไปกันดีกว่า ต่อมาคือ เมื่อประสบเหตุเพลิงไหม้ ให้เอาผ้าราดน้ำฉ่ำๆคลุมตัวไว้ แล้วฝ่าออกมา เพื่อป้องกันไม่ให้เปลวเพลิงลุกลามมาถึงตัว หลายคนที่ถูกไฟคลอกตาย เป็นเพราะเส้นผมและเสื้อผ้าของเขาเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี ถ้าคุณไม่ทำตัวให้ชุ่มไว้ก่อน บอกเลยว่ารอดยาก ต่อให้ระวังแค่ไหน ตัวคุณก็มีโอกาสติดไฟได้อยู่ดี ผู้เสียหายรายหนึ่งเล่าว่า เขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวของเขาติดไฟอยู่ ตอนโดนไฟลวกจะรู้สึกเจ็บแสบแค่ช่วงแรก และจะกลายเป็นความรู้สึกชาๆ รู้ตัวอีกที ผิวหนังก็หลุดยุ่ยติดมากับมือแล้ว แล้วแผลไฟลวกเนี่ยอันตรายมาก เจ้าหน้าที่กู้ภัยเล่าว่า เมื่อผิวหนังโดนไฟ ตัวจะเต็มไปด้วยน้ำหนองลื่นๆ ต้องใช้ผ้าห่อตัวไว้ ถึงจะสามารถขนย้ายผู้ประสบภัยได้ นั่นแปลว่า หากคุณโดนไฟลวกแล้ว การหยิบจับ ปีนป่าย หนีเอาตัวรอด จะทำได้ยากขึ้นด้วย ข้อต่อมานะครับ ให้หนีขึ้นเหนือลม ลมพัดมาทางไหน วิ่งสวนทางไปทางนั้น เนื่องจากแก๊สปิโตรเลียมจะเบากว่าอากาศ และกระจายตัวได้ถึง สองร้อยห้าสิบ เท่า ทิศทางของเปลวไฟก็จะเปลี่ยนไปตามกระแสลมเช่นกัน หากคุณอยู่ใต้ลม ยังไงก็หนีไม่รอด และด้วยสภาพแวดล้อมของถนนเพชรบุรีตัดใหม่ ที่รายล้อมไปด้วยตึกแถวแออัด เป็นมุมอับ ไม่ต่างกับท่อส่งแก๊ส จึงไม่แปลกที่ไฟจะลุกลามอย่างรวดเร็ว ข้อสุดท้าย อาจฟังดูง่ายแต่ทำยาก คือ มีสติครับ ในเหตุการณ์น่าหวาดผวา ที่ทุกวินาทีคือความเป็นความตายแบบนี้ ยิ่งต้องมีสติให้มาก ทำอะไรต้องระมัดระวัง และวิเคราะห์สถานการณ์โดยรอบให้ดี ถ้าทุกคนสติแตก วิ่งชนกันล้ม เหยียบกันตาย บางที คนก็น่ากลัวกว่าไฟอีกนะครับ เรื่องนี้ทำให้เห็นแล้วว่า คนที่ไร้ความรับผิดชอบ และประมาทเลินเล่อ เป็นภัยสังคมมากแค่ไหน เราอาจไม่สามารถบังคับให้ใครสักคน ทำในสิ่งที่ถูกต้องได้ แต่เรายังมีสิทธิ์เลือกที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง เพื่อคนอื่นได้ เพราะสุดท้ายแล้ว ต่อให้ออกกฎหมายกฎหมู่มาเข้มงวดแค่ไหน หากไม่ปฏิบัติตาม มักง่าย ไม่สนใจผลกระทบที่จะตามมา มันก็ไม่มีความหมาย และนี่คือเรื่องราวของโศกนาฏกรรมเพลิงนรกเพชรบุรี ที่ทางช่อง The Special One นำมาฝากกันในวันนี้ หากใครถูกใจก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง The Special One ได้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ